เอาเต็มที่เลยเพื่อน เต็มที่เลยเพื่อนเอ๋ย ตอนนี้ผมมีในใจแล้วว่าจะตัวอะไร
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว
โอ้โห อย่างนี้ต้องเล่นน้องก่อนเลย Teeri นะครับผม นี่เป็นของตีดีกว่าฮะ ไอติมหนุบๆหนับๆฮะ เอาอีกแล้วครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มั่วเลนเดอะซีรีส์มากันอีกแล้ว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอาอีกแล้วท่านผู้ชม มึงเอาฮาใช่ไหม เอาละครับผู้ชมครับ carry สองตัวนะฮะ ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ยังไม่เอายูนิคอร์นเอาไอติมก่อนละกัน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ท่านผู้ชมครับ บอกก่อนเลยว่า เฮ้ย ไอ mage ก็เอา fighter มา ไอ ไอ offlane ก็เอา carry มา บ้าบอไปหมดแล้ว ทีมเขาพอดีแต่ทีมเรา
เหลืออีกสิบวินาที
มึงคิดอะไรอยู่ คิดอะไรกันอยู่ เออ ฮะ พวกมึงคิดอะไรกันอยู่ เฮ้ย กูอยากหัวเราะชิบหายเลยฮ่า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 ไอ้สัส มัวเล่นกันอีกแล้ว มึงก็ได้ใจตัวเองอ่ะ เฮ้ย ท่านผู้ชมก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากทำใจ ครับผมทำใจอย่างเดียวเลย มีแต่โต้รอคิงเนี่ยแหละที่แบบ พอได้ แต่กูจะดูพวกมึงนะไอไวโออาร์เลนเนี่ย เฮ้ย ฝั่งเขามีครบ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ฝั่งเราล่ะ บ้าบอไปหมด ปิ้วเนี่ยตีตีลุง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ตีงัวตีงัว ตีงัวไปหมด เฮ้ย
How do I know you're in a bad mood?
ครับผม
That's a secret.
ก็สวัสดีอีกเช่นเคยครับผมพบกับ Eak Non Len อีกแล้วครับผมดูกับ Teeri กับไอสกินน้องไอติม Teeri อ่ะกูได้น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 ะได้นะ
Hey! I promise not to share.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะอู้ อืม อ่ะ โอเคอ้าวมึงเก็บเลือดแล้วมึงบอครับทำอะไรก่อน ไม่เอาละ วิ่งดีกว่า
I can feel all the stories
กูไกลมาก กูไกลมากกู
hidden in this land.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไกลมากกูไกลมาก ไอ้อเลนมึงได้อะไรของมึงอยู่เนี่ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ
Light chasers are easy to get along with.
มึงมาสาม
Well, except for that one boring person.
ไอ้ เหี้ยม แล้วกูจะทำยังไงต่อจากนี้ แล้วกูจะทำยังไงกันต่อ เออเออ กูทำยังไงแล้ว เนี่ยกูก็ไม่ไหวกูก็ไม่ไหว
An enemy has been defeated.
มาสาม
An ally has been defeated. You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ครับถูกโจมตีไอ้เหี้ยมเอ้ ย
Who will I be helping out today?
มึงเนี่ยนะ ดูมึงไวโอโอ้โห มึงมาสี่มาไอสัตว์มาสี่เลย รวมเหี้ย
รวมตัว
เออไป
An enemy has been defeated.
อย่าขยับอย่าขยับขยับตีตีมึงตีมึงตีมึงตี
You have defeated an enemy.
มึงไป เลยมึงไปเลยมึงได้ได้หมดได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นไอสัตว์เอ้ย
An ally has been defeated. Double kill.
ต้องให้กูเต้นตลอด เอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะเอานะเอานะไอสัตว์ไม่ได้ไม่ได้ก็กลับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถูกโจมตีถูกโจมตี แล้วมึงก็จะเอาของกูอีกเนอะ ปวดจิตปวดใจ
Sabi!
ไอสัตว์นี่ก็จะโอ้โห นี่ก็จะแบบยืนอยู่หน้าจังก้ากูเลยเหรอฮะ อยู่หน้ากูเลยเหรอ บ้าแล้วมึงบ้าแล้วเพื่อน ไอ้ชายมึงบ้าแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
This is a great story. Can I stick around a little longer?
เอาไป
Leave your secret!
อ่ะไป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  แม่งเอ้ย
I
You have been defeated.
can't see through that.
An enemy has been defeated.
อืม ถ้าไม่ไหวก็ถอยนะ
An ally has been defeated.
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกถอยก่อนถอยก่อน ไอ้เหี้ย เนี่ยผมก็ไปก็เบื่อชิบหาย
An enemy has been defeated.
Kolsunya Kozu!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กูต้องเจออะไร กันนักกันหนา กูต้องเจอทีมอะไรเนี่ยฮะ กูมาเจอทีมอะไรกัน นี่ก็จะไล่อย่างเดียวเลย
An enemy has been defeated.
อ่ะไล่
How do I
An ally has been defeated.
อย่างเดียว ไล่อย่างเดียวเล
Enemy double kill.
ย กวาดกวาดพะยะค่ะกวาดเข้าไปกวาดเข้าไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อืม หมุนหมุนหมุน ถอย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 
Shut down. An ally has been defeated.
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว แม่งเลยเอาเอาเลย
Enemy double kill.
มึงเอาเต็มที่เลย เบื่อเบื่อมากไอ้สัตว์ กับการ มึงเล่นอะไรกับพวกมึงหืม เล่นอะไรของพวกมึงอยู่
Edalyn! Kolsunya Kozu!
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ครับผม ระวังพุ่มไม
You can't hide any longer!
้ อืม ก็ถือว่าดีอะโดนอะ ก็ถือว่าโดนอยู่นะ มึงไม่แบนแก๊กด้วยนะ
A different color.
An ally has been defeated.
Story will it be?
โอ้โห
Hurry up!
โอ้โห กูละเบื่อ เบื่อจะจัด
I can feel all the stories hidden in this land.
ไป ไป ไปกูจะรู้ว่าไปต่อไปต่อไอ้สัตว์ไปต่อไปต่อไอ้เชี่ยอื้อ
Been defeated.
หือ
You have been defeated.
ต้องให้กูไป
An ally has been
ต้องให้ กู
ป้อมเลนมังกรของ
defeated.
ไปเอ้ย
เราถูกโจมตี
Kill.
หายหมด โอ้กูจะบ้าตาย
Enemy double kill.
กูจะบ้าตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้ห่า เออ
An enemy has been defeated.
ไอ้เชี่ย มึงยิงนะไอสัตว์ไว โอเนี่ย
Who will I be helping out today?
มึงเอาให้ได้นะ ไม่ได้นะมึงโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มึงโด
Your team has destroyed a tower.
น มึงโดนนะมึงโดนนะ มึงโดนนะ
Leave your secrets behind!
มึงโดนนะ มึงโดนนะมึงโดนนะมึงโดนมึงโดนเนี่ยมึงโดนมึงจะโดนกูเนี่ยมึงจะโดนกูเนี่ยมึงโดนแบบหลายกรอบหลายตามึงควงมาเลยมึงครวงมามึงครวงมามึงครวงมา อ่ามึงควงมาไอสัตว์มึงควงมามึงควงมา อือ ควงมาไอสัตว์ควงมากูมุกโกโนได้หมดไอสัตว์ เอ้ย
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้ไอสัตว์ อืม
ต้องการกำลังเสริม
อืมไม่โดน เสริมพมเสริมมั่ม สิ เอา เลนไม่ตรงกันแล้วมึงก็ทำอย่างนี้
รวมตัว
มึงบ้าบออเลนมึงรอใช่ไหม
รวมตัว
โอเคใส่เข้าไปมึงเข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มึงเข้า มึงเข้าอันติไป
Fidalin, you can't hide any
ไปโอเคกูช่วยหน่อย
longer!
ไป
An ally has been defeated.
โดน
You have defeated an enemy.
โดน เดินให้หมด
Enemy double kill.
ไปเลยว่าพี่จะให้เดินให้หมด ไปสัตว์ ไปเลย มึงรีบไปมึงรีบไปรีบมา
ถอย
เออถอยถอยถอย
My task this time is... Hey, what color is that?
อืม โอเคตัวโลกไม่เข้ามึงก็ไม่ต้องเข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มึงไม่ต้อง เข้าไอ้สัตว์
Your tower has been destroyed.
อู้เหี้ยเอ้ย
You have been defeated.
เหมือนมึงไม่กล้าเข้าไอ้ห่า เอาอเลนเอาหน่อยมึงไอ้เหี้ยใส่
An enemy has been defeated.
อเลนใส่เวท อเลนใส่เวท
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาไป เลนกลางไป
An enemy has been defeated.
อ่ะอเลนใส่ เวท
Your tower has been destroyed.
มึงเล่นอะไรของมึงไอโอมึงเอาให้
An ally has been defeated.
แตกนะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอาให้แตกนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
มึงเอาให้แตกนะไอ้สัตว์
Enemy ultimate.
แตกก็จริงแหละมึงแตกจริงแหละแต่มึงนะ มึง
You can't hide any
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
เนี่ย เนี่ย ไอ้ห่าไม่ตรงเลน ไอ้เหี้ย
Different color.
ไม่ตรงเลน และกูจะให้
What kind of story will it be?
ทำยังไง ทำยังไงก่อน
An ally has been defeated.
อือ หือมึงมาครบเล ยสัตว์
Enemy double kill.
แตก
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
เล่นกันเนี่ย มึงอะ เล่นอะไรกัน
Your tower has been destroyed.
มึงอะเล่นอะไรกันหมายถึงมึงอะ
Il Kolchang Shunning!
Enemy onslaught.
Leave your secrets
Dark Slayer has been defeated.
behind!
อืมกูละปวดหัว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
I can feel all the stories hidden in this land.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปวดหัวชิบหาย
The best intelligence agent is on it.
รวมตัว
Wait for me, secret.
skill ultimate
กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
พร้อมแล้ว
Get ready, Jolly!
รวมตัว
ไปสัตว์ ไอสัตว์
ถอย
อืมสักทีเหอะแม่งเอ้ย
Enemy onslaught.
Yes, and then?
กูต้องด่าว่าอะไร
What else?
Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
รวมตัว
Fire!
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Sabi! Hurry up! Yep,
An enemy has been defeated.
เออแม่งเอ้ย
You can't hide any longer!
Your tower has been destroyed.
Get ready, Jolly!
An enemy has been defeated.
My task this time is... Hey, what color is that?
ไปไปสัตว์ไปไปไปตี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 เฮียตี
Shut down.
Leave your secrets behind!
โอ้โหโอ้โหมึง
Get ready, Jolly!
กูไม่ช่วยนะ
รวมตัว
อือหือ
Light chasers are easy to get along with.
มึงอ่ะ ลูกตัวมั่ว
Well, except for that one boring person.
ไอ้สองตัว นั่นน่ะ
I think I can see
ไอ้สองตัวน่ะ
now.
อีไวโออีเลนเนี่ยตัวมั่วเลยไวโอมึงได้ offlane แต่มึงเสือก carry มึงก็เหมือนกันอเลนไอ้ห่า
โจ มตี นาตายา
I can feel all the stories
นาตยา นาตยา
hidden in this land.
นาตยา นาตยาไอ้สัตว์เอ้ย วิ่งแม่งเลย สัตว์ตรงนี้เลย
Leave your secrets behind!
เอ้ยไปเฮียเอ้ยอ่าไปไหนอะไปไหนอะไปอืม
โจมตี
An ally has been defeated.
โจมตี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 
An ally has been defeated.
ตีให้ หมดตีให้หมดกูจะตีให้หมดไอสัตว์
You have defeated an enemy.
ไอสัตว์ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเอ้ยโจมกูด้วยสัตว์
ถอย
You have been defeated.
โอ้
Shut down.
ถอย ฉันจะไปเลน Dark Slayer
ได้เมด เลือกออฟ ได้ออฟ เลือกแครี่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ขอลาแป๊บ
Edalyn,
ล็อก เป้าหมายแม่งเลยสัตว์
you can't hide any longer!
อืมโดน ก็โดน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Yes, and then? What else?
อ่ะกูยิงก่อนแล้วกัน ไอ้กลัวจะมีขี้อะไรทางนี้อยู่
Dark Slayer
เฮ้
I think I can see Wild Hunters now!
ยเอา เว้ย
An ally has been defeated.
อะไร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  อะไรอะไรไปเลยไปเลยสัตว์ได้อยู่ได้อยู่ได้เออ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ได้ทางตั้ง ตัวเลย
You have defeated an enemy.
อย่าอย่า
ถอย
Double kill.
อือหือมึง
You have been defeated.
กูต้องออกอะไรออกดูดเลือดเหรอ ออกดาบเลือดเหรอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
หรือเปล่ากูก็ต้องใช้ตัดเลือด กูต้องตัดเลือดใช่ป่ะ บางเอาอะไรมึงมึงพูดอะไรอ่ะ มึงพูดอะไรของมึง เออมาดูดิมึงจะชนะไหม ชนะไหมชนะพระทีมโอ้ว่าไม่น่าชนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ไปใส่ไป
Enemy ultimate.
โอ้ตาย กูว่านะ กูต้องทำจริงๆแล้วแหละ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วพุ่มไม้ด้วย
ถึงกูจะไม่อยากจะทำก็ตาม
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไป ไปรวม
Behind!
รวมตัว
An ally has been defeated.
รวมไปรวมไป ไอสัตว์รวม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  ปรึกปรึก
Get ready, Jolly!
ปรึก
ถอย
ถอยเถอะกูว่าถอยเถอะขอร้องก็ถอยเถอะไอ้สัตว์เอ้ย
How do I know you're in a bad mood? That's a secret. You can't hide any
เฮ้ยมาทำไมเราเอ้ยเอ้ยเอ้
You have defeated an enemy.
ยเอาละโว้ยสัตว์อย่า
Double kill. Your team has destroyed a tower.
อุ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated. You have been defeated.
แม่กูโดนอีกแล้วแล้วอีกแล้วครับท่านผู้ชม กูทำอะไรไม่ได้เลยคลิปสู้ๆอีกแล้วคลิปสู้ๆนะเพื่อนนะแวนมึงอย่ามึงอย่าแวนโอเคยิงรัวๆเอาแวนแวนมึงรีบมึงรีบมึงตายเพราะคีบ
เลือดเหลือน้อยแล้ว
Executed.
มึงตายเพราะคีบ
ตีป้อมศัตรูเลย
โอ เค
Your team has destroyed a tower.
ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ถอยก่อนอืมโอเคโอเคมึงโอเคมึงยังดีกว่าไวโอได้อยู่นะมึงรีบเลยมึงอยู่ตรงนี้เลย
Vidalin, Kolsunya Kozil.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไป
Leave your secrets behind!
ไป ต้องได้เลยละ
Hurry up!
หนึ่งทีสองทีโอเค
ถอย
มาลุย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 สัตว์ลุยลุย
Get ready,
ลุย โอเคไปไบโอไอ้เหี้ยไปเดี๋ยวกูช่วยกูช่วยไปเลยไปเลยไปเลยได้อยู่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 ดิเออลิปโป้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 ดิไฟเย็ดไอ้ไรตะแนวตะแนวอ่ะ
Ultimate.
ขอทึกพุ่มไอ้เหี้ยอยู่นู่นเหรอ
You can't hide any longer!
โอเค
รวมตัว
This is a great story.
อื
Can I stick around a little longer?
ม ผมดูนะผมดูไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะเอ้
Get ready.
ย อุ้ย
Onslaught. You have defeated an enemy.
กูกูหยุดมากกูอึดมากกูอึดมากอ้าวมาทำไมอะมาทำไมตรงน
Double kill.
ี้ คนเราขับเคลื่อนด้วยแรงได้หนุ่มขับเคลื่อนด้วยแรงได้สัตว์เอ้ยไปเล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 ย
Destroyed a tower.
นี่คนเราขับเคลื่อนด้วยแรงด่าไปไปสัตว์ไม่สนใจแล้ว
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยไปเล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 ยมึงจะมาทำไมเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ขับเคลื่อนด้วยแรงด่าไอ้หนุ่ม
Your team has destroyed a tower.
มึงเข้าได้เข้านะ มึงเข้าได้เข้านะเข้าได้เข้าเข็มเข้าได้เข้าเข็มเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลยโอเคจัดมาดิจัดเฮ้ย
Victory!
นี่แหละครับ ดูกัน ผมจะแบน ไวโอ report ไวโอ กับ report อันเลน ดูสิ จี เอ็ม ค่ายนี้ มันเข้าใจระบบไหม มาดูกันครับ มาดูกัน เฮ้ย เนี่ยแหละแต่ที่ผมไม่ค่อยถึงคอนสักทีนึง แม่ง นี่ไง มั่วเลนชิบหาย อเลนแน่ๆป่ะ ป่ะวะ โอโลโอเค นะ อ่าสองตัว ที่เหลือ ไม่กดให้ มาดูกัน สิบสิบ แตกสิบ เฮีย ไวโอมไปเล่นไปเล่นโลมไป ไอ้ห่า นะ มาดูกัน ผมจะ เอฟ เค ไม่ใช่ เอ เค เลือกตำแหน่ง ก่อกวน จนเกม มาดูกันว่า มีคะแนนไหม หรือว่างานตรวจสอบ มึงไม่ลบหรอก อีกตัว มึงอีกตัว เออ นะ มึงไม่สนน่ะ เออตรวจสอบ เพราะทีมชนะไง ทีมกูชนะไง นะ สามสิบต่อสามแปด แวนกับตาตาย่าตัวแบกสุดแล้วอีกทีมอะ อ้อยนี่คือแบบไม่ค่อยเก่งอะรู้ว่าฟ้าไม่เป็นอะแต่ว่าแบบพยายามอะนะ แต่โทษทีว่า ขับเคลื่อนด้วยแรงด่าว่าชนะว่า นะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ด้วย นะครับ ไม่กดเป็นเกย์โอเค ครับผม โอเคก็ ต้องขออภัยด้วยนะที่มีคำหยาบอะไรก็ตามนะ เพราะว่าแบบเป็นอรรถรสของมันนะครับผม โอเคครับผม นะ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม สัปดาห์หน้า บ้าแล้ว นะ คราวหน้าเจอกันใหม่ผม สวัสดีครับ ฮ่า